สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ครับผมวันนี้วันที่3 3 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยครับผมสำหรับหุ้นดาวโจนส์ เริ่มใหม่เลย วันนี้ครับผมขอให้มีเลข 9 กับเลข 8 มา ขอให้มี 9 กับ 8 มาก็จะมี เจาะนะครับก็จะมี 95 ครับผม 94 95 94 92 85 84 แล้วก็ 82 ตัวกันนะครับก็จะมี 91 81 93 นะครับผม แล้วก็ 97 มา เน้นที่ 9 นะครับผมนะ ขอให้มี 9 มา เน้นที่ 9 ฟัน 9 วันที่ 3 เดือน 1 68 ตัวเน้นนะครับก็จะมี 95 ครับผม 95 94 92 แล้วก็ 85 นะครับผม 95 94 92 85 นะครับ ขอให้มี 9 กับ 8 มาผมคำนวณได้ 7 8 9 นะ เอา 7 มาเป็นตัวเจาะ เอาเป็น 97 นะ เอา 8 กับ 9 มาเป็นตัวเด่น ต่อไปนะครับผม ต่อไปมาดูเลข 3 ตัว 3 ตัวนะครับเน้นที่ 9 เนาะก็จะมี 951 954 952 951 942 941 แล้วก็9 941 921 941 แล้วก็ 921 นะครับผม ขอให้มาทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัววันนี้ วันที่ 3สำหรับแนวทางนะครับผมนะก็มีเท่านี้ครับผมนะ 9 กับ 8 ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ